สวัสดีครับ ขอถ่ายกันใกล้ๆหน่อยนะครับผม สำหรับขาวหางดำนะ นี่เป็นชุดทำพันธุ์เลยนะ หล่อไหมเอ่ย ครับหันหน้ามาหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขี้เหร่เล็กน้อย <laughs> ดูขาสั้นไหมครับ นี่ ขาสั้นสั้นต่อเลยนะครับ อายุปีกว่าแล้วเอ้ยเหมือนจะมีใครมาก่อกวน นี่ เอ้า มาจากไหนล่ะนี่ แหม กำลังได้ฟีลเลย ครับ เหมือนจะก่อกวน นี่เป็นขาวหนุ่มอีกตัวเช่นเดียวกันนะครับผม ดูสิหล่อหรือเปล่า อืม มองใกล้ๆ ขี้เหร่น้อย ขี้เหร่เน่นะครับ ดูขา โอ้ยก็สั้นพอเหมือนกันล่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ยเจ้าเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ พิจารณากันไปเลยนะครับ สองตัว สองหนุ่ม ใครชอบสไตล์ไหน ขาว ขาวหางดำ ครับผม นี่ ดูกันใกล้ๆไกลๆ โอเค วันนี้แหละครับ แต่เจ๊บังเรียกเขากล่าวว่าบ๊ายบาย